มันฟอมันฟอน่นี่น่ไปไปอยยังไหวใช่ไหมยังไหวเออยมีหงอนมาคุยอ่อนมาคุยท้าท้าเลยท้าเลยท้าเลยวาวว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  ไอฟื้นแล้วนะถ้าทางฟืนนะถ้าทางฟื้นนะอันตรายคนได้เน่ต้องเปียกอ้วกแน่ไม่อ้วกเขาหลงไอ้ไ่งไม่ไหวแ้วงจังงงอ่ะน่งก่อนห้อยหน้ก่อนห้อยหน้าก่อนห้อยาก่อนอน้งก่อนหลัจากที่หมอมาดูแล้วเฮ้ยย้อไม่ยือไม่้ไย้อ่ยไม่ยอ้อม้อไ้อยา่้อไม่ยื้ม่ยื้งไม้มายื้อยื้า้อยื้อไม้อ่อยา้อ ผมผมผมผชนะอนี้คือราตาผู้ชนะครับครับดูเลยดเลยดไป่นไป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 ไไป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 ไไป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 ไไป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  ไม่ได้นอนอันนี้อันน yeah, ี้ค yeah. ือโฉมหน้าของผู so ้ชนะแล้วครับที่สี่ที่สภาพผู้ชนะและสภาพผู้แพ้ผู้แพ้โหสนุกสนุกใครจะดูแลนี่แย่คนได้อีกเี้ยยกมือด้วยเลยยกมือครับผู้ชนะยกมือมามาครมามามาถึงผู้มือกัน เออตัอไอยูนี่ไอยูยงไม่แพ้มันดึงหังตายนี่เขคือปลาเกี๊ยวครับ้าสมัยไอ้าไอ้าตัวนี้ให้ปลาเกียวแล้วเลยจับแล้วเกีวเปล่อยจับมันไม่นอนมันไม่นอนปลาเกียวไหวไหมเอาอยงห้ายง้ีมีะไรหยเลอ ททีมแพย์ต่อไปเนี่ยส่งฝ่ายฝ่ายเฉรีสู so ้ก like ่อแค่สนามต่อสองแก้วต่อสองแก้วไม่เอาไม่ลอดไปเจ็บก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมตค่สนาแก้วเฮ้ยหลอดหลอดไม่ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรม